ไม่เขาให้ตั้งไอ้นี่ก่อนไง เขาให้ตั้งไอ้
ตั้งผู้สำเร็จราชการก่อน
กฎหมายเนี่ยไอ้กฎหมายเนี่ยกำหนดให้สรยุทธ์เนี่ยเป็นผู้สำเร็จราชการก่อน นะ
อืม
แล้วสรยุทธ์นี่แหละจะเป็นคนไปเลือกเอาใครขึ้นมา
นี่คือข่าวลือส่วนหนึ่งที่เกิดจากคนไทย นะครับอีกข่าวลือหนึ่งที่เกิดขึ้น นะครับตั้งแต่เรื่องของการทรงพระประชวรเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเป็นต้นมาปล่อยข่าวลือในโซเชียลมีเดียต่อมาแอนดรู นะครับอดีตนักข่าวนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับตอนนี้ถูกปลดออก ปรากฏว่านะเป็นผู้ต้องหาตามมาตรา 112 หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศไม่ได้อยู่ในประเทศไทยและก็ไม่ได้เป็นคนไทย นะครับ ก็ นะฮะปล่อยข่าวลืออีกแล้วสื่อบางสื่อเป็นสื่อเล็กๆนะไม่ใช่สื่อใหญ่นะผมไปเช็คแล้วที่เยอรมนีเนี่ยก็มีการเขียนข่าวเป็นสื่อเล็กๆเป็นสื่อท้องถิ่นพยายามจะเขียนข่าวสร้างข่าวลือขึ้นมานะครับ ว่านะครับมีการ พระประชวรมีการสวรรคตเกิดขึ้นซึ่งผมถามคนที่อยู่ในประเทศเยอรมนีคนไทยที่อยู่ในเยอรมนีคนไทยส่วนใหญ่ฮะ จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และก็รู้อยู่แล้วไอ้พวกเนี้ยนิสัยแบบนี้กระบวนการเหล่านี้ ทำแบบนี้ นะครับคนที่อยู่เยอรมนีเนี่ยเขารู้เป็นอย่างดีฮะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวลวงข่าวปลอมข่าวเท็จ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ผมก็ไปทำการสืบค้น นะครับมาเรื่องของคนปล่อยข่าวลืออัปมงคลซึ่งปรากฏว่าทำเป็นขบวนการ นะครับทั้งฝรั่งแล้วก็เป็นคนไทยวันนี้ก็จะมาเปิดโปงกัน นะครับว่าใครกันแน่ นะครับที่เป็นคน นะครับทำเรื่องนี้ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะคราวนี้ก็มีการปล่อยข่าวนะว่าเป็นการแถลงการของสำนักพระราชวัง เรื่องของรัชทายาท
ให้ผมวิเคราะห์แนวทางนี้เขาป่วยก่อนเดือนพฤษภาละ
ครับ
ไล่ๆประมาณต้นพฤษภาอาการเขาไม่ดีแต่ประมาณต้นพฤษภาละแล้วมีแนวโน้มว่าต้องไปแน่
ครับ
เขารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพเมื่อรักษาโรงพยาบาลกรุงเทพปุ๊บทำไมเขาไม่รักษาศิริราชเขากลัวถูกฆาตกรรมในโรงพยาบาลศิริราชเขาเลยไม่รักษาเขาเลยรักษากรุงเทพ โรงพยาบาลกรุงเทพมีศักยภาพทางการแพทย์และเครื่องมือแพทย์ไม่แพ้โรงพยาบาลศิริราชถ้าจะพูดกันตรงๆเขาทำไมต้องไปศิริราชแทนที่ว่าเขาถูกเคลื่อนตัวไปศิริราชเพราะอาการตัวเขาไม่รอดแน่เขาเลยต้องเคลื่อนตัวไปในขณะที่เขาไม่มีสติถ้าเขามีสติจริงๆเขาไม่มีทางไปหรอก
ครับ
ให้ผมวิเคราะห์ในการย้ายโรงพยาบาลเนี่ยเขาต้องไม่มีสติก็ตามต้องมีอำนาจที่แจ๋วจริงๆที่ดึงเขาออกมาแล้วไปเอาไว้ที่ศิริราชทำไมว่าศิริราชไปซ่อนตัวไว้ที่นั่น
ครับ
แล้วไม่บอกว่าสถานภาพอยู่ในสภาพอะไร เพื่อที่จะทำเนินการต่อแสดงว่าเจ๊มงแม่งดำเนินการมานานแล้วเรื่องนี้ไม่ได้ดำเนินการมาเพียงวันสองวันนี้ที่เราเคยคุยกันเมื่อวานเขาดำเนินการมาเป็นเดือนเขาดำเนินการมาเป็นเดือน
อืม
เรื่องใครจะมาเป็น ตอนนี้นะ มันต้องไปดูหมวด2พระมหากษัตริย์มาตราที่21ของวรรคหนึ่ง
ครับ
ของรัฐธรรมนูญปี60เนี่ย มันเขียนไว้จัดชัดเจนเลยว่า ในกรณีที่พระมหากษัตริย์ไม่ทรงตั้งรัชท
ใช่
ายาทไว้เนี่ยนะ
ครับ
ให้ สภาเนี่ย ไม่ใช่สภา เขาเรียกอะไรนะประธานองคมนตรี
ครับ
เป็นผู้สำเร็จราชการเลยนะ
อ๋อ
กำหนดไว้เลยอ่ะ มันเขียนกำหนดไว้เลย
อ๋อ
ในกรณีนะในกรณีที่
ตายด่วน
พระมหา
อืม
ไม่ได้ตั้งรัชทายาทไว้เนี่ย
อ๋ออ๋อไม่ได้ตั้ง
ครับ
ให้ประธานองคมนตรีเนี่ยเป็น ผู้สำเร็จราชการ
ครับ
ตอนนี้ประธานองคมนตรียุคนี้ก็คือสุรยุทธ์ใช่ไหม
ครับ
อืม
จุรานนท์นั่นแหละ
แล้วคณะ
ใครล่ะ
แล้วใครจะเลือก อะไรขึ้นขั้นต่อไปรัฐธรรมนูญรัฐทายาทเขามีรัฐธรรมนูญกฎหมายไว้ไหมบัญญัติไว้ไหม
ไม่เขาให้ตั้งไอ้นี่ก่อนไง เขาให้ตั้งไอ้
ตั้งผู้สำเร็จราชการก่อน
กฎหมายเนี่ยไอ้กฎหมายเนี่ยกำหนดให้สรยุทธ์เนี่ยเป็นผู้สำเร็จราชการก่อน นะ
อืม
แล้วสรยุทธ์นี่แหละจะเป็นคนไปเลือกเอาใครขึ้นมา แล้วก็ไปเสนอรัฐสภา แต่งตั้งอีกทีหนึ่ง
อืม
เนี่ยอีตอนเนี้ย มันต้องประชุมกันอยู่ว่า มันจะเอาใครต้องไปตกลงกับสรยุทธ์แล้วตอนเนี้ย
สุรยุทธ์
เพราะกฎหมายมันกำหนดไว้อย่างนั้นมันไปทางไหนไม่ได้อะ
ครับ ในเชิงปรากฏการณ์ นะครับเราคงเห็นชัดเจน นะครับว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ นะครับก็ออกมาปล่อยข่าวอ้างว่าการวิเคราะห์ นะครับโดยคนกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายเย็นนะครับเป็นนักดนตรีนะครับที่ก่อเหตุตามมาตรา 112 นะครับหลังจากการรัฐประหารปี 2557 ได้หลบหนีไปอยู่ในประเทศพม่าต่อมาในหนีไปยังประเทศลาว ต่อมาไปอยู่ที่เวียดนามไปเขมรก่อนนะแล้วก็ไปเวียดนาม นะครับไปลาว แล้วก็ต่อมาเนี่ยทราบว่าครั้งสุดท้ายหลบหนีไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศส นะครับการหลบหนีของพวกเขาเนี่ย นะครับเกิดขึ้นหลังจากการหายตัวไปของโกตีการหายตัวไปของสุรชัยแซ่ด่าน กลุ่มนี้เป็นกลุ่มแนวร่วม นะครับกลุ่มขบวนการล้มเจ้าฮะที่อยู่ต่างประเทศนะครับโดยนิยมชมชอบในเรื่องของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับแล้วก็จะมีการทำคลิปทำเพลงกุข่าวมาตลอดเวลา นอกจากนี้นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ การปล่อยข่าวลือที่เกิดขึ้นนะครับการปล่อยข่าวลือที่เกิดขึ้นก็ปรากฏว่าการปล่อยข่าวลือของพวกเขานั้น เป็นการปล่อยข่าวปลอมนะครับก่อนหน้านี้นะฮะก็ปล่อยข่าวเรื่องการสวรรคตนะครับปล่อยข่าวเรื่องพระประชวร นะครับต่อมาก็อ้างว่าเป็นการวิเคราะห์พอถูกจับได้ก็อ้างว่าเป็นการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็มีการเผยแพร่ ในสื่อของเขาทั้งหมดฮะไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Twitter ซึ่งการปล่อยข่าวของเขานั้น เกิดขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่อง นะครับโดยเป็นขบวนการนะครับแล้วอ้างว่าเป็นผู้ลี้ภัยอยู่ที่ต่างประเทศ นะครับการเคลื่อนไหวของพวกเขานั้น นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับในประเด็นล่าสุดที่อ้างการแถลงการของสำนักพระราชวังเรื่องของรัชทายาท เรียนย้ำฮะผมอยู่ในประเทศไทย วันนี้นะครับสำนักพระราชวังไม่มีการออกแถลงข่าวใดๆหรือแถลงการใดๆเกี่ยวกับรัชทายาทนะครับพวกเขาอ้างว่านะครับเรื่องขององคมนตรีจะต้องเป็นผู้เสนอชื่อ นะครับผู้ดำรงตำแหน่งเป็นพระมหากษัตริย์หรือรัชทายาทต่อไปเป็นหน้าที่ของประธานองคมนตรี นะครับที่หมายถึงพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ นะครับผมเรียนว่ามันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะครับในหมวดของพระมหากษัตริย์การสู่เสนอชื่อนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรเป็นหน้าที่ของประธานองคมนตรี นะฮะจะให้สถาบันพระมหากษัตริย์เสนอชื่อตัวเองได้ไงมันแปลกนะมันผิดปกติจะต้องมีบุคคลบุคคลหนึ่งในการเสนอชื่อ นะครับประธานองคมนตรีก็แต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์อยู่แล้วก็จะมีหน้าที่ในการนำเสนอชื่อต่อสภาผู้แทนราษฎรและรับรองเป็นเรื่องปกตินะครับจากอดีตจนถึงปัจจุบันก็ใช้หลักคิดเดียวกันในการแก้ไขปัญหาเมื่อก่อนนี้ให้รัฐบาลเป็นผู้เสนอชื่อ นะครับคราวนี้นะครับตั้งแต่พุทธศักราช 2560 เป็นต้นมาเนี่ยก็ให้ทางประธานองคมนตรีเป็นผู้เสนอชื่อแต่ นะฮะการเสนอชื่อนั้นก็เป็นไปตามกฎมนเทียนบาน นะครับตามขั้นตอน <coughs> นะครับอันที่จริงแล้วอยู่ที่ใครอยู่ที่พระมหากษัตริย์นะครับก็จะเป็นรุ่นของลูกนะครับถ้าพระมหากษัตริย์นะเอาต้องการให้ลูกคนนี้เป็นนะฮะ ก็จะเป็นการสืบสันตติวงศ์นะฮะก็เป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์หรือประมุขของรัฐนะครับที่จะใช้พระอำนาจดังกล่าว นะครับแต่รัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยก็เปิดทางให้นะครับว่าจะเป็นผู้หญิงก็ได้จะเป็นผู้ชายก็ได้ในอังกฤษก็สามารถเป็นผู้หญิงได้ อยู่ที่ไหนอยู่ที่พระราชวินิจฉัย นะครับ นะฮะคนที่จะถูกคนนำชื่อเสนอองคมนตรีประธานองคมนตรีเนี่ยมีหน้าที่ในการนำชื่อเสนอต่อสภาเพื่อทำการรับรองเท่านั้นนะไม่ใช่พระมหากษัตริย์จะเป็นคนเสนอชื่อ รัชทายาทนะ ประธานองคมนตรีจะต้องนำชื่อเนี่ยไปทูลเกล้า ซึ่งเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับผมต้องเรียนหุ้นส่วนนะฮะ นี่คือข่าวลือส่วนหนึ่งที่เกิดจากคนไทย นะครับอีกข่าวลือหนึ่งที่เกิดขึ้น นะครับตั้งแต่เรื่องของการทรงพระประชวรเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเป็นต้นมาปล่อยข่าวลือในโซเชียลมีเดียต่อมาแอนดรู นะครับอดีตนักข่าวนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับตอนนี้ถูกปลดออก ปรากฏว่านะเป็นผู้ต้องหาตามมาตรา 112 หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศไม่ได้อยู่ในประเทศไทยและก็ไม่ได้เป็นคนไทย นะครับก็ นะฮะปล่อยข่าวลืออีกแล้วสื่อบางสื่อเป็นสื่อเล็กๆนะไม่ใช่สื่อใหญ่นะผมไปเช็คแล้วที่เยอรมนีเนี่ยก็มีการเขียนข่าวเป็นสื่อเล็กๆเป็นสื่อท้องถิ่นพยายามจะเขียนข่าวสร้างข่าวลือขึ้นมานะครับ ว่านะครับมีการ พระประชวรมีการสวรรคตเกิดขึ้นซึ่งผมถามคนที่อยู่ในประเทศเยอรมนีคนไทยที่อยู่ในเยอรมนีคนไทยส่วนใหญ่ฮะ จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็รู้อยู่แล้วไอ้พวกเนี้ยนิสัยแบบเนี้ยกระบวนการเหล่านี้ ทำแบบนี้ นะครับคนที่อยู่เยอรมนีเนี่ยเขารู้เป็นอย่างดีฮะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวลวงข่าวปลอมข่าวเท็จ นะฮะแล้วก็สื่อก็ไปนำเสนอสื่อของประเทศเขาไปนำเสนอที่ทางที่ผิดต่อมาก็มีการแก้ข่าว นะครับเกิดขึ้น ตอนนี้กลุ่มขบวนการเหล่านี้นะครับทำเป็นขบวนการนะฮะทำเป็นขบวนการทำลักษณะของการอยากจะคนหนึ่งก็อยากฝรั่งนี่ก็อยากจะเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยอีกส่วนหนึ่งนะฮะคนกลุ่มไฟเย็นก็อยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศเป็นคอมมิวนิสต์นิยมชมชอบประกาศตั้งประเทศตัวเองจะเปลี่ยนใหม่เป็นรัฐไทยใหม่ขึ้นมาจำได้ไหมฮะเรื่องของรัฐไทยใหม่ ตอนนี้ทั้งหมดหลบหนีอยู่ใน ประเทศฝรั่งเศสอยู่ร่วมกับสมศักดิ์เจียมธีรสกุล นะครับผมถึงเรียนหุ้นส่วนนะฮะข่าวลือที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เป็น fake news หรือข่าวปลอมนะครับอย่าไปเชื่อข่าวปลอมที่เกิดการแพร่ระบาดตอนนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพระประชวรของพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้านะครับเรื่องของการสวรรคตนะครับไม่มีจริง นะครับเรื่องของการแต่งตั้งรัชทายาทมีการออกแถลงการก็ไม่มีจริง นะครับข่าวลือเหล่านี้เกิดขึ้นจากกลุ่มขบวนการที่เรียกว่ากลุ่มขบวนการล้มเจ้าวิธีการเอาชนะคนเหล่านี้พึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ลูกหลานของพวกเรา กำลังเติบโตท่ามกลางกระแสสังคมวัตถุนิยมต่างๆเหล่านี้ สังคมที่มีแต่ความรีบเร่ง
ภาพคนร้ายสวมใส่กางเกงยีนสวมรองเท้าผ้าใบหมวกแก๊ปใส่หน้ากากอนามัย
วุ่นวาย แก่งแย่ง และไม่พบกับความสงบ จนบางครั้งพวกเราคงหลงลืมไปแล้วว่าเราเคยมีความสุขกันอย่างไร และอาจจะลืมคิดไปว่าที่เราเป็นอยู่นี้มันดีอยู่แล้ว มีบางคนที่อิจฉาคนไทย ที่เรามีอาหารที่อร่อย มีแหล่งท่องเที่ยวสวยๆมากมาย มีคนไทยที่น่ารักและใจดี
I love it. It's very nice. It's very safe and I feel very comfortable. We've had a lovely time. I really like the culture. I just love Thailand. I fell in love in Thailand.
และที่สำคัญ เรามีพระมหากษัตริย์ที่ทรงรักและห่วงใยประสบนิกรของพระองค์ พระองค์ท่านทรงอยากเห็นคนไทยมีความสุข ความสุขบนพื้นฐานแห่งความพอเพียง
อยู่อย่างพอเพี
นั่นคือความสุขที่ยั่งยืน
ยง ใกล้ตัวความสุขยังมี
อย่างแท้จริง
อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้น
และเราโชคดี ที่มีจิตอาสา 904 เป็นผู้น้อมนำพระราชปณิธานนั้น ไปสู่คนไทย
พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
ข้าพระพุทธเจ้า จะพิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ชีวิต ของชายทหารกล้า เปี่ยมศรัทธา รักษากว่าชีวิต ทหารไทย ไม่กลัวชีวาสิ้น รักแผ่นดิน ยิ่งกว่าใครๆจะขอทำดีเพื่อพ่อ ตามรอยพ่อที่ทรงแนะแนวทาง จะขอทำดีทุกอย่าง ให้พ่อ ได้ภาคภูมิใจ เรามีในหลวงที่คอยห่วงใย เรามีหัวใจ รักชาติศาสนา เรามีในหลวง ที่อยู่บนฟ้า เรามีพระราชาผู้ครองแผ่นดิน เรามีในหลวงเป็นเทวดาอยู่พื้นดิน คู่แผ่นดินเป็นศูนย์รวมของคนไทย จะขอทำดีเพื่อพ่อ รับใช้ชาติเป็นทหารของพระราชา ถึงจะตายถึงจะโดน ใครฆ่า จะรักษา แผ่นดินนี้ของเรา เรามีในหลวง ปกป้อง คุ้มภัย ท้องแผ่นดินไทย สุขใจ ทั่วลา เรามีในหลวงสถิตอยู่ บนฟ้า เรามีพระราชาที่เป็น ของขวัญ เรามีในหลวงคือพ่อของฉัน รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สี่ เรามีในหลวงที่คอยห่วงใย เรามีหัวใจ รักชาติศาสนา เรามีในหลวง ที่อยู่ บนฟ้า เรามีพระราชาผู้ครองแผ่นดิน เรามีในหลวงเป็นเทวดาอยู่พื้นดิน คู่แผ่นดินเป็นศูนย์รวมของคนไทย เรามีในหลวง ปกป้อง คุ้มภัย ท้องแผ่นดินไทย สุขใจ ทั่วลา เรา มีในหลวงสถิตอยู่บนฟ้า เรามีพระราชา ที่เป็น ของขวัญ เรามีในหลวงคือพ่อของฉัน รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สี่ รัชกาลปัจจุบันในหลวงวชิรา ลงกรณ์ เรามีในหลวงปกป้อง คุ้มภัย ของแผ่นดินไทย สุขใจ ทั่วลา เรามีในหลวงสถิตอยู่บนฟ้า เรามีพระราชา ที่เป็น ของขวัญ เรามีในหลวงคือพ่อของฉัน รัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สี่ รัชกาลปัจจุบันในหลวงวชิรา ลงกรณ์